สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับช่องตรัยโศก เล่าเรื่องกันอีกครั้งนะครับ คุณผู้ฟังครับเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้เนี่ย เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักนะครับ ความอาลัยอาวรณ์ ซึ่งถึงแม้จะเลิกกันไปแล้วนะครับ และถึงแม้จะ จากกันไป โดยที่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ความรักที่ยังมีต่อกันเนี่ยมันก็ไม่ได้หายไปไหน นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณต้ากับคุณหมิวครับ ทั้งคู่เนี่ยคบกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมนะครับ เพราะว่าเรียนที่เดียวกัน แล้วก็คบหาดูใจกัน ในแบบของ นักเรียนนะครับ ความรักใสๆ มีความเอื้อเฟื้อต่อกันนะครับ และเมื่อจบมัธยมก็ต่อมหาวิทยาลัยเดียวกันนะครับ ถึงแม้จะเรียนคนละคณะแต่ว่าก็ เรียนที่เดียวกันนั่นแหละ แล้วก็เมื่อ อยู่ในมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ย อยู่ในระดับที่ดูแลตัวเองได้เนี่ย ทั้งคู่ก็ย้ายไปอยู่ด้วยกัน นะครับ ก็คบกันมา เป็นสิบปีครับ สิบกว่าปีจนกระทั่งเรียนจบแล้วก็ต่างคนต่างทำงาน ก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่นะครับ ความฝันที่ทั้งคู่วางเอาไว้เนี่ยก็คือเมื่อทำงานเก็บเงินได้สักก้อนหนึ่งเนี่ยก็จะ แต่งงานกัน เพราะว่าทางญาติผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็รับรู้ ในเรื่องของความสัมพันธ์ของทั้งคู่อยู่แล้วนะครับ แต่ด้วยความที่คนเรามันไม่ใช่คู่กันนะครับ ไม่ใช่เนื้อคู่กันมาแต่ชาติปางก่อน เพราะฉะนั้น ถึงจะรักกันยังไงนะรักกันนานแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องเลิกกันอยู่ดี คุณต้ากับคุณหมิวเนี่ย พักหลังๆก็มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของเวลาที่ ไม่มีให้กันเหมือนแต่ก่อนนะครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่าง ยุ่งอยู่กับงาน และเมื่อกลับมาเนี่ย ก็หอบเอางานมาด้วยนะครับ คำว่าหอบเอางานมาเนี่ยหมายถึงว่าความเครียดจากงานนะครับ มันติดตัวเข้ามาด้วย เมื่อกลับมาถึงบ้านเนี่ยมันก็จะมีแต่ความอึดอัด ความ ขัดข้องหมองใจ สุดท้ายก็ทะเลาะกันทุกวันนะครับ เมื่อทะเลาะกันทุกวันปุ๊บเนี่ย บ้านมันที่มันเคยมีความสุขเนี่ยมันก็ไม่มีละ ก็เลยตกลงกันว่า เออ ถ้าอย่างนั้นก็แยกกันไปดีกว่า เราลองห่างกันสักพักนะครับ ทั้งคู่คิดแบบนี้ แต่แล้วพอห่างกันไปเนี่ยก็ระยะห่างมันนานเกินไปนะครับ ต่างคนก็ต่างเลิกลากันไป แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยเป็นเวลา ห้า ปี ไม่มีใครได้ข่าวคราวของใครเลยนะครับ ตัวคุณต้าก็ยังทำงานอยู่ที่เดิมนะครับ อยู่ที่กรุงเทพ ส่วนคุณหมิวเนี่ย ทนเหงา ทนกับการที่ไม่มีคุณต้าไม่ไหวนะครับ ผู้หญิงเนาะ ก็จะมีความเจ็บช้ำน้ำใจมากกว่าผู้ชาย ก็เลยกลับมาเลียแผลใจอยู่ที่บ้านนะครับ กระทั่ง อ่า ห้าปีผ่านไปนะครับ เวลามันผ่านไปไวเหมือนโกหกเลย วันหนึ่งนะครับ คุณต้าก็ฝัน ฝันว่า เออ ย้อนกลับไปในถึงภาพในอดีตนะครับ ที่เคยซ้อนมอเตอร์ไซค์ด้วยกันนะครับ โดยคุณต้าเป็นคนขี่ แล้วก็คุณหมิวเนี่ยเป็นคนซ้อน แล้วก็คุณหมิวเนี่ยจะชอบหยอกคุณต้าอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งตัวคุณต้าเองเนี่ยไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่นะครับ ก็คือคุณหมิวเนี่ยเวลาซ้อนกลางวันเนี่ยไม่เท่าไหร่ กลางคืนเนี่ยชอบเอียงหน้ามานะครับ ถ้าคนขี่มอเตอร์ไซค์จะ จะเข้าใจก็คือเราจะหันมองกระจกหลังทุกครั้งที่มันมีอะไรก็ตามที่มันแปลกปลอมมานะครับ คุณหมิวเนี่ยจะเอียงหน้าออกมาแล้วก็ยิ้มให้นะครับ คุณต้าก็จะมองเห็นผ่านกระจกหลังแล้วก็จะสะดุ้ง คุณต้าก็จะบอกว่า เออ อย่า อย่าทำแบบนี้ เดี๋ยวตกใจเกิดรถล้มขึ้นไปขึ้นมาเนี่ย มันจะได้เจ็บกันทั้งคู่นะ มันอันตราย คุณหมิวก็จะหัวเราะครับ หัวเราะชอบอกชอบใจที่ว่าแกล้งแฟนได้ ทีนี้ก็ทำแบบนั้นมาจนชินนะครับ ทำมาเรื่อยๆ แล้ววันนั้นนะคุณต้าก็ฝันแบบนี้แหละ ฝันว่าไปที่ไหนกันสักที่หนึ่งเนี่ยแหละนะครับ คุณต้าไม่คุ้น รู้แต่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆบนถนนเส้นหนึ่งที่มันเปลี่ยวมากนะครับ เปลี่ยวไม่มีรถสวนมาเลยสักคันไม่มีบ้านเลยสองข้างทางนะครับ ก็ขี่ไปเรื่อยๆโดยที่มีคุณหมิวเนี่ยกอดเอวอยู่ ซ้อนท้ายแล้วก็กอดเอวไว้ ทีเนี้ยขี่ๆไปปุ๊บเนี่ยหางตามันก็แวบนะครับ ทางขวามือเนาะ ทางกระจกมองข้าง ก็เห็นคุณหมิวเนี่ยเอียงหน้ามาแล้วก็ยิ้มให้นะครับ ยิ้มให้คุณต้าก็บอกว่าอย่าเล่นแบบนี้ไม่เอานะครับ ก็บอกเหมือนเมื่อครั้งที่ยังคบกันอยู่ เดี๋ยวตกใจรถจะล้มไปนะครับ คุณหมิวก็หัวเราะนะครับ หัวเราะ แต่ว่าครั้งนี้เป็นเสียงหัวเราะที่มันแปลกๆ มันเย็น มันเศร้านะครับ แล้วก็แววตาของคุณหมิวเนี่ยมันบ่งบอกถึงความรู้สึกได้หลายๆอย่าง แต่โดยรวมแล้วคือห่วงหาอาทร เศร้า เสียใจนะครับ คุณต้าก็รู้สึกใจหายในฝันนั่นนะครับ รู้สึกใจหายว่า เอ๊ะ มันยังไง ทำไม ทำไมแฟนเราถึงมีความเศร้าแผ่ออกมาแบบนี้ แล้วก็ขี่รถไปก็ต้องมองทางไปด้วยนะครับ คุณหมิวก็ยังอยู่ในท่าเดิมก็คือกอดเอวแล้วก็เอียงหน้าโผล่พ้นมาให้เห็นผ่านกระจกนะครับ แล้วก็ยังยิ้มอยู่เหมือนเดิม ทีเนี้ยพอคุณต้ามองถนนปุ๊บ เพราะว่ากลัวว่ารถจะเสียหลัก ก็หันกลับไปมองคุณหมิวผ่านกระจกข้างอีก ปรากฏว่าครั้งเนี้ยที่เห็นคือคุณหมิวไม่ได้อยู่ในสภาพที่น่ารักเหมือนเดิมแล้วนะครับ กลายเป็น เอ่อ ศพนะครับ ที่เหมือนถูกเผาแล้วมันไม่ไหม้นะครับ มันกำลังดำเป็นตอตะโกเลยอะ คือผมเผ้าเนี่ยไหม้ไปหมดละ เหลือแต่หัวโล้นๆนะครับ แล้วก็ดำเห็นแต่ลูกตาแล้วก็ฟัน แล้วก็เนื้อที่มันแตกรายงา แล้วก็มีสีแดงแทรกอยู่นะครับ คุณต้าก็ตกใจ พอคุณต้าตกใจปุ๊บคุณเหมียวก็หดตัวกลับมากอดเหมือนเดิม ด้วยสัญชาตญาณคุณต้าก็เลยก้มมองแขนที่กอดเอวอยู่ เอ้า ก็ยังเป็นแขนของแฟนเราเหมือนเดิมนี่ เออ ก็เลยชะลอรถนะครับ นี่คือในฝัน ชะลอรถแล้วก็ อ่า หันกลับไปดูนะครับ อ๋อ ก็ยังเป็นคุณหมิวเหมือนเดิม สวยน่ารักเหมือนเดิม คุณต้าก็คิดว่าเออคงตาฝาดไป ทีเนี้ยคุณหมิวเขาก็เอาคางมาเกยไหล่ของคุณต้าไว้นะครับ แล้วก็บอกว่า ตัวเองไปส่งเขาที่บ้านหน่อยนะ ไปหาที่บ้านหน่อย เนี่ย พาเขากลับบ้านหน่อย เขาคิดถึงตัวเองมากเลย เขามาหา แต่ว่าเขากลับไม่ได้นะครับ คุณต้าก็บอก เอ้า ทำไมจะกลับไม่ได้ บ้านก็ไม่ได้อยู่ไกลหรือว่าไม่ได้เดินทางยากลำบากอะไร รถก็มีนี่ เออ รถโดยสารประจำทางก็มีเยอะแยะมากมายไป แล้วทำไมถึงจะกลับไม่ได้ คุณเหมียวก็ยังรบเร้าเหมือนเดิมครับว่าไปส่งหน่อยนะ เนี่ยไปเลย ขี่ไปเลยไปส่งเลย รีบหน่อยนะ รีบไปส่งหน่อย พาเขาไปที่บ้านหน่อยนะครับ คุณหมิวบอกแบบนี้ คุณตาก็เอ๊ะแปลกใจว่าทำไมคุณหมิวพูดแบบนี้ แล้วมันก็มีบางอย่างที่มันเคลื่อนไหวที่หางตาที่เดิมอีกละ ทางขวามือ ก็หันไปมองกระจก ก็เห็นเป็นคุณหมิวอีกละ เอียงหน้ามาในสภาพเดิมเลยคือถูกเผาอะนะครับ ถูกเผาแล้วมันไม่ไหม้ ทั้งหมดอ่ะมันดำเป็นตอตะโกอย่างที่ผมบอกไปเมื่อครู่นะครับ แล้วก็ร้องไห้ออกมาเนี่ยน้ำตาเนี่ยมันเป็นเลือดออกมานะครับแล้วก็บอกว่านะไปบ้านเขาหน่อยนะไปส่งหน่อยพาไปส่งหน่อยคิดถึงก็เลยมาหาแต่กลับไม่ได้ตัวเองไปส่งเขาหน่อยนะและทุกครั้งที่พูดเนี่ยด้วยความที่หนังมันกรอบนะครับหนังที่ถูกเผาแล้วมันกรอบเนี่ยมันก็จะมีเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบพร้อมกับเลือดที่มันไหลออกมาซึมออกมาจากแผลที่มันปริแตกนะครับคุณต้ากลัวสุดขีดเลยแล้วก็สะดุ้งตื่นนะครับก็ปรากฏว่าเออเราฝันไปนี่หว่าแต่ในความฝันที่ที่ตัวอ่าในสิ่งใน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 ภาวะที่คิดว่าเออเมื่อเมื่อกี้เนี่ยฝันไปจังหวะที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยคุณต้าบอกว่าได้กลิ่นเนื้อไหม้นะครับได้กลิ่นเนื้อไหม้แปลกๆซึ่งอ่ามันมันไม่เหมือนกับหมูย่างเนื้อย่างหรือหรืออะไรย่างก็ตามอ่ะมันเป็นกลิ่นไหม้ที่มันเหม็นหืนนะครับถ้าใครเคยเผาศพกับเชิงตะกอนเนี่ยจะจะรู้ดีว่ากลิ่นศพเนี่ยมันไม่เหมือนกับกลิ่นหมูย่างกลิ่นเนื้อย่างมันจะเหม็นขมๆเค็มๆนะครับซึ่งอธิบายเป็นคำพูดยากแหละคุณต้าก็ใจไม่ดีละทีเนี้ยเอ๊ะมันยังไงฝันถึงแฟนเก่าแบบเนี้ยฝันถึงหมิวแบบเนี้ยคือตัวเองก็ยังรักคุณหมิวอยู่นะครับแต่ว่าก็ยังมีทิฐิมานะไม่เคยโทรกลับไปหาเลยตั้งแต่เลิกรากันไปนะครับฝ่ายคุณหมิวก็ไม่เคยโทรมาเหมือนกันคำโบราณเขาบอกว่าถ้าเกิดฝันถึงใครที่ไม่ได้พบกันมานานเนี่ยมันอาจจะเกิดเรื่องกับคนคนนั้นก็ได้ส่วนจะดีหรือไม่ดีเนี่ยมันก็แล้วแต่กรณีไปทีเนี้ยคุณต้าก็เลยกดโทรศัพท์หาคุณหมิวเลยติดครับแต่ว่าไม่มีใครรับสายนะครับและด้วยความที่ตัวของคุณต้ากับคุณหมิวเนี่ยเขาคบกันมานานเนาะทางผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็รู้จักมักจีกันนะครับแล้วก็รับรู้ถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยก็จะมีเบอร์สำหรับติดต่อกันเผื่อมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นตอนนั้นน่ะมันประมาณตีสามกว่าละคุณต้าก็ชั่งใจอยู่นานว่าเอ๊ะจะโทรกลับไปถามแม่ของคุณหมิวดีไหมว่ามีอะไรหรือเปล่ารู้สึกใจไม่ดีแปลกๆนะครับแล้วกลิ่นไหม้เนี่ยมันมันถึงมันจะไม่ได้ฉุนจัดจนหายใจไม่ออกแต่มันก็ยังจางๆแล้วก็ลอยอยู่ในห้องนะครับจนคุณต้าเนี่ยต้องไปเปิดประตูหน้าต่างเพื่อระบายอากาศก็ชั่งใจอยู่นานจนกระทั่งมันตีสี่กว่าละก็คิดว่าคนบ้านนอกเนี่ยคนแถวชนบทเนี่ยเขาก็คงตื่นมาแล้วแหละก็เลยโทรกลับไปโทรไปหาแม่ของคุณหมิวนะครับว่าจะถาม ว่ามัน อ่า หมิวสบายดีไหม ตอนนี้หมิวอยู่ที่ไหน ทำงานอยู่ที่ไหน เพราะข่าวคราวล่าสุดคือหลังจากเลิกกันได้เดือนกว่าๆเนี่ยคุณหมิวกลับบ้านนะครับ แล้วก็ติดต่อไม่ได้เลย ก็คิดว่า เอ๊ะ เมื่อทำใจได้แล้ว คุณหมิวก็อาจจะไปทำงานที่อื่นก็ได้ อ่า แม่คุณหมิวรับสายครับ รับสายเนี่ยเสียงไม่ดีเลย คุณต้าก็ใจเสียละ คุณต้าก็เลยถามว่าแม่ผมต้านะ อ่า จำได้ไหม แม่คุณหมิวก็บอกว่าจำได้นะครับ จำได้ อ่า ตอนนี้หมิวเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ถามไปตรงๆเลยนั่นแหละ แต่ไม่ได้บอกว่าฝันไม่ดีนะครับ อ่า แม่คุณหมิวเนี่ย ไม่ได้ตอบนะครับ แค่สะอื้นออกมา พอสะอื้นออกมาเนี่ยคุณต้าก็ เริ่มมั่นใจไปใน ในทางที่มันไม่ดีแล้วว่า แน่นอนแล้วว่าคงเกิดเรื่องกับคุณหมิว นะครับ แต่ก็ยัง เผื่อใจเอาไว้ว่าอาจจะเป็น อาการเจ็บป่วยหรือว่าประสบอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันยังไม่ถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ คุณต้าก็เลยบอกว่าโอเคแม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม ไปเยี่ยมหมิวก็แล้วกันตอนนี้หมิวอยู่ที่บ้านใช่ไหม แม่คุณหมิวก็บอกว่าใช่ตอนนี้หมิวอยู่ที่บ้านนะครับ คุณต้าก็เลยโอเค ได้เดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมหมิวเดี๋ยวผมไปเช้านี้เลยนะครับก็จัดการลางานกับ ทางผู้จัดการทางหัวหน้าตั้งแต่เช้ามืดเลยแล้วก็เก็บของ เก็บของเสร็จก็ขี่มอเตอร์ไซค์คันเดิมนั่นแหละคันเดียวกับในฝันนั่นแหละ ขี่จาก ตัวกรุงเทพนะครับ ตรงตรงกับต่างจังหวัดไปเลย เพราะว่าถ้าหากไปรถโดยสารเนี่ยแน่นอนว่า มันจะต้องรอคิวรถนะครับแล้วก็จะต้องต่อรถหลายครั้ง ส่วนตัวคุณต้าเนี่ยเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์เร็วอยู่แล้วนะครับขี่ไวอยู่แล้วแล้วก็ตัวรถเนี่ยมันซีซีค่อนข้างสูง การขี่ข้ามจังหวัดจากกรุงเทพไปที่ต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่กี่ชั่วโมงหรอกนะครับ ห้าหก ชั่วโมงก็ถึงซึ่ง ก็ทำบ่อยแหละในสมัยที่คบอยู่กับคุณหมิวเนี่ยก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านกัน และด้วยความไม่สบายใจด้วยความรีบร้อนเนี่ยมันจะรอรถก็ไม่ได้นะครับไหนจะซื้อตั๋วไหนจะรอขึ้นรถไหนจะ แวะตามปั๊มตามนั่นตามนี่อีกมันไม่ทันการนะครับ ประมาณหกชั่วโมงกว่าๆนะครับคุณต้าก็ถึงบ้านคุณหมิวปรากฏว่าทั้งบ้านเนี่ยเงียบกริบเลยไม่มีคนอยู่นะครับก็เรียก เรียกว่าเอ๊ะคุณหมิว เรียกไปไหนไปไหนกันหมดนะครับเรียกหาทั้งคุณหมิวทั้งแม่คุณหมิวทั้งพ่อคุณหมิวเนี่ย ญาติพี่น้องเนี่ยหายไปกันหมดเลยไม่รู้ไปอยู่ไหนกัน แล้วจังหวะหนึ่งครับที่กำลังจะกดโทรศัพท์หาเนี่ย พอก้มหน้าปุ๊บเนี่ยห่างตามันก็เห็นว่ามีคนเดินแวบผ่านไปทางใต้ถุนบ้านนะครับบ้านคุณหมิวเนี่ยเป็นบ้านไม้ยกสูง ก็เห็นเดินผ่านฟึบไปที่ถุนบ้าน ก็หันไปมองนะครับ เห็นหลังไวๆว่าเป็นคุณหมิวแหละ อืม จำได้นะครับ แฟนตัวเองคบมาเป็นสิบปีอะ ทำไมจะจำไม่ได้ ก็เลยเดินตามเข้าไปนะครับ เดินตามเข้าไปได้ไม่กี่ก้าวเท่านั้นเอง อ่า ญาติพี่น้องฝั่งตรงข้ามบ้านเนี่ย เขากำลังจะไปธุระพอดีนะครับ เขาก็เรียกไว้ถามว่าใครนะ มาทำไม พอคุณต้าหันมาก็เอ้า ต้านี่ รู้ข่าวหมิวได้ยังไง มาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณต้าก็บอกว่าเพิ่งมาถึงครับ เนี่ย กำลังจะมาหาหมิว เป็นห่วง รู้สึกเป็นห่วงนะครับ ใจไม่ดีเป็นห่วงก็เลยจะมาแวะมาเยี่ยมหน่อย อะไรแบบนี้ เมื่อกี้เห็นหมิวเดินไปตรงนั้น เดี๋ยว เดี๋ยวจะเข้าไปทักหน่อยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมออกมาคุยด้วยอะไรเงี้ย ญาติคนนั้นเขาก็ใจเสียเลย หน้าเนี่ยถอดสีแล้วบอกว่า อืม ไม่ใช่ละมั้ง ก็กวักมือเรียกให้ข้ามฝั่งไปบ้านฝั่ง ฝั่งนู้นน่ะนะครับ ฝั่งที่เขายืนอยู่นั่นแหละ ก็บอกว่าตอนนี้หมิวไม่ได้อยู่บ้าน หมิวมันอยู่ที่วัดนะครับ คือความจริงแล้วพอได้ยินแบบเนี้ย คนเรามันก็ต้องคิดไปแล้วแหละว่า ไปอยู่วัดแล้วหายกันไปทั้งบ้านเนี่ย มันต้องเป็นเรื่องไม่ดีแน่ๆแหละ แต่คุณต้าด้วยความที่แบบมองโลกในแง่ดี ค่อนข้างจะมองโลกในแง่ดีนิดนึงเลยแหละ ก็คิดว่าอาจจะไปทำบุญสะเดาะเคราะห์หรืออะไรก็ตามแต่แหละ แต่เมื่อพิ อ่า พิจารณาจากชุดที่ญาติเขาใส่อะ มันเป็นชุดดำ ก็เลยถามไปตรงๆว่าที่บอกว่าอยู่วัดเนี่ยคือยังไง ขอแบบสั้นๆง่ายๆอธิบายชัดๆได้ไหมนะครับ ญาติเขาก็เลยบอกว่าหมิวมันอยู่วัด มันตายมาได้ มันตายมาหลายวันแล้วนะครับ ป่วยตาย แล้วก็เผาตั้งแต่เมื่อวานละ แต่ว่ามันไม่ไหม้ เผาแล้วศพไม่ไหม้ หมดยางรถยนต์ไปสองเส้น ถ่านอีกหกกระสอบนะครับ ศพก็ยังอยู่ในสภาพเป็นรูปร่างของคนนะครับ เหมือนเดิม แต่ว่าเป็นคนที่ถูกเผาจนเกรียม ไม่ได้ย่อยสลายอะไรไป ทีนี้คุณต้าก็นึกถึงความฝันนะครับ ว่าศพในสภาพศพที่ญาติเขาพูดให้ฟังเนี่ย มันเหมือนกับในฝันเลย เสียใจก็เสียใจ ใจหายก็ใจหายด้วยนะครับ แล้วก็ไม่อยากเชื่อด้วย แต่ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปที่วัดนั่นแหละ พอไปที่วัดแม่ของคุณหมิวเห็นเข้าก็ร้องไห้โฮเลยนะครับ พ่อของคุณหมิวเห็น เห็นคุณต้าเข้ามาก็เดินเข้ามาตบไหล่นะครับ แล้วก็บอกว่าไปลา ไปลาหมิวซะไป ไม่แน่ว่าหมิวอาจจะรอต้าอยู่ก็ได้นะครับ คุณต้าก็เดินไปที่เมรุเผาศพนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาลาก เขาลากไอ้เตียง เตียงเหล็กอะ ไอ้ที่เขา ไอ้ ไอ้ ไอ้เตียงเผาศพออกมาแล้วเพื่อที่จะเทถ่านทับลงไปอีกนะครับ คุณต้าเห็นสภาพคุณหมิวเหมือนกับในฝัน เป๊ะเลยนะครับ เป็นร่างที่นอน ตัวเกรียมอยู่ แต่ว่าไม่มีอวัยวะส่วนไหนเนี่ยบุบสลายไปเลย คุณต้าเห็นก็ร้องไห้โฮเลยนะครับ แล้วก็บอกคุณหมิวว่า เนี่ยมาส่งแล้วนะ พามาส่งแล้ว มาหาแล้ว เจ็บป่วยยังไง ทำไมถึงไม่ติดต่อไปเลย รู้ว่าเลิกกันแล้ว แต่ว่า ก็ยังห่วงหาอาทรกันอยู่ ก็ควรจะบอกกันหน่อย นะครับ หลังจากนั้นคุณต้าก็บอกลาคุณหมิว ตามพิธีกรรมนะครับ มีการผ่าจ้าน มีการอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า ทั้งคู่หลังจากเลิกกันแล้วเนี่ย มันเลิกไม่ขาดอะครับ มันต่างคนต่างรักกันอยู่ แล้วก็ไม่เคยมีใครใหม่ ก็ให้สัปเหร่อทำพิธีผ่าจ้านอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่เคยมีมาก่อน เพราะปกติเนี่ยจะต้องผ่าจ้านตัดสัมพันธ์กันก่อนจะเผา แต่ในในเมื่อมันเป็นแบบนี้ก็ต้องทำอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นก็เข็นศพเข้าไปแล้วก็เผา ปรากฏว่าไฟเนี่ยโหม แป๊บเดียวเท่านั้นเองครับ ทุกอย่างก็กลายเป็น เถ้าถ่านไป ทีเนี้ย พอเสร็จจากงานเผาศพเนี่ยคุณต้าก็ ก็ยังพักอยู่ที่บ้านของคุณหมิวนะครับ ก็ถามสืบสาวราวเรื่องว่าคุณหมิวเป็นอะไร ทำไมอยู่ดีๆเสียไปโดยที่คุณต้าไม่รู้เรื่องเลย เสียด้วยโรคอะไร หรือว่าอุบัติเหตุประเภทไหนนะครับ แม่คุณหมิวบอกว่า หลังจากกลับมา หลังจากเลิกรากับคุณต้าได้นะครับ กลับมาที่บ้านคุณหมิวก็ ก็ซุกตัวเองอยู่แต่ในห้องแหละ ด้วยความเสียใจ ร่างกายก็ทรุดโทรมลงเรื่อยๆ สุดท้ายก็ ล้มป่วยนะครับ คุณแม่ก็พาไปโรงพยาบาล เพื่อที่จะ ให้หมอให้น้ำเกลือ ให้เกลือแร่อะไรแบบนี้ เพราะคิดว่าลูกตัวเองเนี่ย อกหักมาแล้วก็ไม่กินข้าวกินปลาแล้วขาดสารอาหาร แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่ครับ คุณหมิวเขาเป็นมะเร็งนะครับ เป็นมะเร็งระยะที่สองแล้วณตอนนั้นที่ตรวจเจอนะครับ ยิ่งตรวจเจอว่าตัวเองเป็นมะเร็งแล้วก็ไม่มีกำลังใจ ถูก อ่า ไม่ใช่ถูกสิ ต่างคนต่างเลิกรากันไปเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้อาการคุณหมิวทรุดหนัก นะครับ สุดท้ายก็ ยื้อชีวิตทนทรมานอยู่กับความเจ็บปวด ได้ ห้าปีก็เสียชีวิตไปอย่างสงบนั่นเอง นะครับ คุณต้าก็บอกว่าเสียใจมากที่ ไม่ได้ดูแล คนที่ตัวเองรักจนวาระสุดท้ายอย่างที่เคยบอกไว้นะครับ แล้วก็ ถ้ารู้นะครับว่าคุณหมิวเนี่ยป่วย คุณต้าจะ เลือกโยนอารมณ์ ขุ่นมัวจากที่ทำงานทิ้งไว้นอกบ้าน และจะดูแลคุณหมิวให้ดีที่สุดเท่าจะดูแลได้เท่าที่จะดูแลได้ ได้นะครับ แต่ว่ามันก็สายไปซะละ เพราะคนเราเนี่ยมันอะไรมันก็ไม่แน่นอนทั้งนั้นแหละ ใครจะไปรู้นะครับ มะเร็งมันไม่ได้ แปะปิดหน้าผากว่าเป็นอยู่นะ เมื่อไหร่ นะครับ โชคชะตามันก็จะพัดพาให้คนเราเจอกันจากกันแบบนี้แหละ เป็นเรื่องปกตินะครับ นี่ก็เป็นเรื่องความรัก อันน่าเศร้าของคุณหมิวและคุณต้านะครับ รักที่ไม่เคยไม่เคยหมดไปจากกัน แต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ แม้วาระสุดท้ายก็ยัง มีความหวงหาอาทร อะไรซึ่งกันและกันนะครับ เป็นนับว่าเป็นรักแท้ อย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เรื่องนี้หากผิดพลาดประการใดเนี่ย ผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ครั้งหน้าผมจะหาเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังอีก สำหรับคืนนี้ขอให้ทุกท่านฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ